โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ที่มุ่งเน้นปรับโครงสร้างการผลิตสินค้าเกษตรไปสู่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง เพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการพัฒนา สามารถสร้างรายได้ และคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าด้านการเกษตรตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน โดยใช้แผนพัฒนาหมู่บ้านด้านการเกษตรเป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนการผลิตสินค้าเกษตรสู่มูลค่าสูง ผ่านการบูรณาการของหน่วยงานในระดับพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ในการวิเคราะห์ทบทวนแผนหมู่บ้าน ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร จัดทำแผนธุรกิจการเกษตรจากความต้องการของเกษตรกร และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด เข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น ได้มาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร รวมทั้งสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ และสนับสนุนงบประมาณจากแหล่งงบประมาณ เช่น งบจังหวัด กลุ่มจังหวัด เพื่อต่อยอดแผนงานโครงการ จากแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน เป็นกลไกหลักขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววชิราหามะ เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรแปลงรวง 66 ไร่ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านพรุกาบแดงอยู่หมู่ 7 ตำบลไพวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สภาพพื้นที่ตอนนี้คือ พื้นที่ตรงนี้คือฤดูกาลแตงโมเนี่ยสมาชิกเขาจะลงปลูกแตงโมทั้งหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชน แล้วก็เอาผลผลิตของแตงโมตรงนี้ไปจำหน่ายที่ริมถนนนราธิวาสตากใบเส้นทางถนนใหญ่อะค่ะ แล้วก็คือสร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชน แล้วก็เป็นอาชีพหลักของคนที่นี่อะค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนที่นี่นะคะ พื้นที่ ตำบลไพวันของเรานะคะ ก็คือแตงโมนะคะ จะมีรสชาติที่หวานไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ดินทราย ก็จะมีรสชาติหวานกว่าที่อื่นนะคะ หลังจากที่ว่าเคยไปชิมมานะคะ ก็คือที่นี่จะหวานมากค่ะ แล้วก็ที่นี่เราจะปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็เราจะปลูกใหม่ในนวัตกรรม ก็คือนวัตกรรมใหม่ก็คือจะใช้คลุมผ้ายางนะคะ แล้วก็ใช้ระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ค่ะ